ไงครับผมTooNเองวันนี้เราก็เออมาถ่ายคลิปเป็นนอกบ้านอีกแล้วนะครับนะก็มาดูไก่ชน ซึ่งตอนนี้ก็ลูกพ่อใหญ่ก็เราก็เริ่มตีแล้วนะครับนะแบบไม่ใช่เล่นกันนะตีกันแบบจริงๆจังๆนะ แล้วก็นี่ไก่แจ้ยังไม่ได้เอาไปปล่อยที่สวน ยังระวังระวังอยู่เลยว่าจะหลุดไหม แล้วก็เออ ต้นบ่อนสีนี่ก็ลอยโดนไก่เขี่ยบ้างนะครับนะ ไม่ใช่บ้างหรอกเยอะเลย สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลยมันถ่ายคลิปดีกว่าหลังบ้าน แล้วก็นี่แม่หอนแจ้ ออกมาอยู่ ด้านนอก เดี๋ยวคุณแม่ไปไหนฮะ ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ ตั้งการจะสู้แล้ว โอเค ไปตรงอื่นต่อ แล้วก็เจ้านี่คือหมาอ้วนนะครับนะไปเดินออกกำลังกายทุกวันแต่ไม่เคยได้ถ่ายคลิปเดินออกกำลังกายกับหมาเลย เฮ้ยเสียดายนะเฮ้ย ไป ไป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  แค่นี้พอแล้วก็สามสหาย แก๊งสามสหายนี่ก็ เนี่ยเริ่มตีกันบ้างแล้วนะครับนะ นะ นะ อันหานร้องหนวกหูเกินมาตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ก็ เคยมีคนถามนะครับนะว่าตีหลังเป็นยังไงเดี๋ยวให้มันลองนั่นให้ดู เนี่ย โซนใต้ปีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปจะไปจิกด้านหลังนะครับนะ ส่วนลูก แม่เชือนหรือว่าแม่แดงหรือว่าแม่ปัญญาอ่อนเนี่ยของผมก็ เอาไปเก็บไว้หมดแล้วนะครับนะ ไม่ใช่เอาไปเก็บหรอก ตีหน้าเละหมดแล้ว ย้ายที่ดีกว่า ห่านร้องหนวกหูเกินฟังไม่รู้เรื่องหรอก น่าจะไม่ตีแล้วแหละ นี่คุณผู้ชมว่าตัวไหนสวยกว่าครับสองตัวนี้ ระหว่างเออเจเจแดงกับเจ เจหัวขาว ส่วนคนนี้ก็อนาคตแม่พันธุ์นะครับนะ เดี๋ยวค่อยว่าอีกที เรื่องการจะเพาะพันธุ์ต่อ นี่ก็พ่อใหญ่เราอยู่ตรงนี้ เนี่ย แม่อ่อนแจ้ได้ลูกไข่น้อยนะครับน่าแต่เลี้ยงลูกดี ซึ่งน่าจะได้พ่อเชื้อจากพ่อใหญ่มาเลยแม่แล้วก็แม่ของพ่อใหญ่อีกที ส่วนแม่เชียนเนี่ยเลี้ยงลูกไม่ค่อยดีนะครับนะ แบบ เลี้ยงแบบไม่ดีอ่ะ ไอ้แม่ไอ้แม่แดงเนี่ยแม่เชียนเนี่ย ผมอยากอีเชียนแล้วนะครับนะ ดูลูกดิ หน้าเละหมดแล้ว อืมร้อนด้วยอากาศวันนี้ ก็นะธรรมดาของไก่ เดี๋ยวผมว่าจะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเพื่อนผมจะขายไหม เพื่อนตอนมอต้นนะครับนะแต่ว่า ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่ว่า เออจ้างเลยอย่าพูดเรื่อง ที่บากหมานกันเลย เอาง่ายคือเดี๋ยวเผื่อจะซื้อนะครับนะ นี่ปลาตัวเมียมันนอนกลักทรายเล่น ไม่ก็เดี๋ยวอาจจะปลดเกษียณพ่อใหญ่แล้วหาไก่ฮอนเจ้ เฮ้ยฮอนเจ้เราก็มีแล้วนี่ เออก็น่าจะไม่ต้องเลย ไปอยู่กลางต่างปลากั้ง นี่มันเอามาซ้อมกับ ไก่ผมนะครับนะแล้วก็ผมก็เลยเอามา เอาจริงก็ไม่ใช่อยากได้หรอกมันแกเอามาซ้อมกับไก่ตัวเก่าๆ เนี่ย ไปดูไข่แม่แดงกันดีกว่าได้หกฟอง ส่วนในสองตัวนี้นี่ ลองดูกินอาหารไหม ไม่ใช่อาหารหรอกเป็นลำเนี่ย คือของผมถ้าเอาไปชนกับคนอื่นก็น่าจะไม่ชนะหรอกนะครับนะเพราะเนื่องจากว่าก็แก้ไก่ ไก่ที่เอาไปเลี้ยงดูเล่นๆนะไม่ได้เอาแบบ ซ้อมจริงๆจังๆเลยหรอกถ้ามันตีกันเนี่ยผมว่าจะคัดอยู่ว่าจะเอาตรงไว้สองตัวหรือว่าขายสักตัวนึง แต่ใจผมมันเอ็นไปทางตัวนี้อ่ะเพราะว่าสวยกว่าคือไม่เน้นไม่เน้นตีดีนะ เน้นเอาความสวยไว้ก่อนส่วนไอ้นี่มันใหญ่แล้วก็ดูกำยำดี เนี่ยคิดคิดเป็นสองใจแล้วไม่ก็อาจจะให้เพื่อนมันไปก็ได้นะครับนะเดี๋ยวก็รอดูก่อน ว่ามันจะเอาไหม แต่ดูทรงมันน่าจะไม่เอาหรอกของมันไก่ดีทั้งนั้น มันตีบางทีก็หยอกเล่นบางทีก็ตีจริงจังนะครับนะอย่างเช่นกล้องนี้ตีได้เลือดเลย ปากคม คือคือของผมถ้าเอาไปจนก็ไม่ชนะคนอื่นหรอกนะครับนะ แล้วก็นี่ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็รอดู วันที่ออกอีกว่ามีสีขาวอีกไหมแต่สีขาวก็ไม่ใช่สีขาวสุดนี่ มันก็แค่เออแบบ สียังไงอะ ไปไหนวะ มานี่กุ๊ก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  พวกนี้เรียกไม่ค่อยมานะครับนะไก่ที่บ้านผมเนี่ย ถ้าถามว่ามีกี่ตัวก็ตัวผู้พ่อพันธุ์หนึ่ง แม่พันธุ์ใหญ่ๆสองลูกไก่อีกสาม ไก่เอาลูกเสือลูกเสือลูกเสืออีกสาม แล้วก็ลูกไก่อีก ห้าตัวนะครับนะก็ลองไปนับดูว่ามีกี่ตัว ดูดิไปนอนเปลือนอยู่เลย ไปดูดิเขา นี่ ตัวใหญ่ไก่ที่ผมเลี้ยงที่ใหญ่สุดนี่ผมยกให้พ่อใหญ่นะครับนะตั้งแต่เลี้ยงมา ไม่มีตัวใหญ่ไหนใหญ่เท่าตัวนี้เลย สมัยก่อนเคยพูดนะครับนะแต่ว่าแต่ว่าคือตายไม่ตัน ตายไปก่อนมันแก่แล้วอันนี้ก็แก่แล้วด้วยนะ ไป ปือปีฝั่งนู้นแล้วส่วนปลากั้งนี่ก็ ไม่เห็น โอเคก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด ซับสไครต์กับช่องคนใต้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย